สวัสดีครับพ้อกับคนพันเลาะครับ วันนี้ว่างครับบ่ได้ขายของมาหาเล่นครับ นี่ครับ มาร้อยเอ็ดครับอยู่ใกล้ซื่อๆครับ แต่บ่ค่อยได้มาเด้ <laughs> นี่ก็เลยลองมาเบิ่ง เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศข้างบนครับ นี่ครับทางขึ้น บ่รู้ว่าเพิ่นปิดยัง <laughs> เพิ่นปิดจักโมงเจาะปิดสองทุ่ม อ่าครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศข้างบน
ใช่คนโอนมันก็จะได้วิว
อ่า เข้าใส่เจ้าข่อยก็บ่เคยมาเด้ <laughs> ไปซะเจ้าก็เคย บรรยากาศข้างในครับนี่ซื้อตั๋วมาแล้วสองใบ เพิ่นบอกเดินบนมาสุดทางมานะ ผมก็บ่เคยมาคือกัน <laughs> ผมอยู่ใกล้ซื่อ ตรงไหน ผมก็ครั้งแรกอันนี้ห้องน้ำเขาบ่
แม่น
แม่นครับ เขาตรง นี่แหละครับ ครับผม ครับผมรอก่อนครับท่านบอกรอก่อน <laughs> นี่ครับบรรยากาศข้างในครับ นั่งรอครับตามระเบียบ <laughs> ถ่ายรูปไว้จ้ะ
กลางคืนเนี่ยน่าจะงาม
ครับผม รอขึ้นลิฟต์ครับ <laughs> ครับผมเดี๋ยวพาเดินเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ มีกล้องให้ส่อง
เขาส่งกัน
ต้องหยอดเหรียญนะจ๊ะ นะครับจะเห็นเมืองร้อยเอ็ดเลยครับทั่วเมือง นี่เอามากับคำเนี่ยแล้วแสงมันลง
เอาได้วิววิวกลางคืนน่าจะงามเด้
เนี่ย แต่ว่าเรามีธุระแค่ผ่านทางเสีย ขึ้นข้างบนได้อีกนะครับ ครับผม เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนอีกชั้นหนึ่งครับ
ใช้เวลาเห็นอะไรนะ
แม่น สวยมากครับข้างใน ครับผมขึ้นไปเบื้องชั้นสุดท้ายครับ
ยามเมื่อทำดีสร้างทำกุศล
เดี๋ยวจังไทย เดี๋ยวกลับเข้ามายังไทย
น้อมอุบายหมายสืบสร้างทางก้าวฝ่ายธรรม
นะครับ
ทำความดีเป็นที่ตั้งเอาแนวทางสืบต่อ
เฉพาะ
ความ
นี่ครับ เอาขึ้นมาอีกชั้นนึงนะครับ บรรยากาศเขาจะเห็นกว้างขึ้น
จริงวิววิวห้องกลางมันสวยมาก
เห็นช่องกลางเห็นกว้าง นะครับเดินขึ้นไปข้างบน ครับ นี่เป็นโต๊ะกระรอกดอนครับ เป็นเอกลักษณ์ประจำเมืองของเพิ่น
แกเอาลงของของ
ยังเหลืออีกชั้นครับขึ้นมา
ไม่ถึงจะถึง
อย่าขึ้นไปได้อีกเบิ่งไปทีละชั้นก่อน ครับ นี่ก็เป็นอีกชั้นครับ หยับขึ้นมาเรื่อย ไปครับจะพาขึ้นไปเบื้องชั้นสุดท้าย ขึ้นทางใดเจ้า ครับเดี๋ยวเราไป ขึ้นไปเบื้องชั้นสุดท้าย เริ่มเหนื่อยละเดินนิดเดียวก็เหนื่อยแล้วครับ แคบครับทางขึ้นมัน ชั้นนี้จะเป็นชั้นที่สามสิบห้าครับ ของหอโหวตนะ
วิวก็จะ ได้
เป็นสกายวอล์กเนาะจำไม่ผิด
เนี่ยวิวมันก็จะเย็น
ชั้นนี้อากาศสิเข้าได้ครับจะเข้ามาได้ เตรียมรองเท้า ลมแห้งครับสั้นสั้นสุดท้าย แห้งเย็น
มันสิดีอยู่ มันทางอยู่แต่เจ้าหนักมากกว่าเฮ็ดสัญญา ถ้าสัญญาก็ยางขับ
ครับ โอ้พอไหว โอ้ย ขาสั้น เอาออกไปเถอะ บ่แบ็กดอกกันเป็นแผ่นนี่ เอาไปเบิ่งครับ เบิ่งครับเบิ่งครับ เออ ลมแห้งครับสั้นนี่มันจะมีลมผ่านเลยแล้วก็เป็นสกายวอล์กข้างบน ครับ เดี๋ยวออกไปอีกออกไปสุดๆเดี๋ยวออกไปอีก เอาครับเบิ่ง กูบ่เคยย่านหยังครับกำไม่ย่านความสูง รอบครับ หาคันยึดไปก่อน ไปครับกลับลงไปบัดนะ <laughs> ยางอ้อม ขึ้นไปได้อีกว่าจะ
ว่ามันมาทางออก
ฮะ
มันก็น่าจะออก
เอามันมีทางขึ้นไปอีกอยู่เด้อ
บ่พอแล้ว
เดี๋ยวไปอีกชั้นหนึ่งก่อนนี่เด้อ
เอาก็บ่เป็นทางเราขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย
ขึ้น บ่แล้ว ขึ้นไปอีกได้บ่ เดี๋ยว อาจจะได้อยู่นะ มันมีลูกศรไปได้ ต้องไปได้ นี่ กรุณาถอดรองเท้า เป็นสั้นเลยสั้นเลย ครับผม ชั้นสุดท้ายแล้วแม่นบ่ครับ ตรงนี้ก็ ไหว้พระ บรรยากาศช่วงสุดท้ายครับ มีพระพุทธมิ่งเมือง ถ่ายประวัติมัน ครับลงแล้วครับขึ้นมาสูงสุดทุกชั้นแล้วจะลงแล้ว ชั้นสุดท้ายจะมีพระพุทธ พิมานมงคลนะครับ พากันขึ้นมาไหว้ อยากกลับลงแล้วครับ ทางขึ้นทางออกทาง นี่ครับออกดอน ประวัติ นะครับกลับลงไปอู้งามครับข้างบนครับประดับ ลืมเบิ้งได้ข้างล่างข้างบนลืมเบิ้ง หอโบสถ์เมืองร้อยเอ็ดครับนี่ ข้างล่างก็บึงพลานชัยครับ ครับรอลงแล้วครับ ตรงนี้ก็สวยครับนะ ทางเข้าไปเบิ้งกันนะจ๊ะ หันมาเนี่ย เดี๋ยวถ่ายรูปให้นางก่อนครับ ครับผมลงกันต่อครับเดี๋ยวจะไป ลงลิฟต์สะพานนี่ครับ อุโมงค์ดอกไม้ สวยครับท่านในท่านที่ยี่สิบเก้าครับ
สุขสนานเทวดา
ลองกันต่อครับ อนุญาตใส่แมสก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศข้างล่างตรงบึงพลานชัยต่อครับเดี๋ยวขอลงลิฟต์ก่อนลิฟต์ต้องมาลงที่ชั้นยี่สิบเก้าครับ ชั้นล่างชั้นล่างอันนี้ชั้นสามเอ็ด ลิฟต์ต้องไปลงที่ชั้นยี่สิบเก้า ครับภาพบรรยากาศข้างใน ภาพวิถีชีวิตครับ ภาพ เดินลงไปอีกครับลิฟต์มีอยู่ชั้นยี่สิบเก้า ภาพไทย วิถีเมืองครับ ลงลิฟต์ลงลิฟต์ ครับ เดี๋ยวรอลงครับ ลงลิฟต์กันครับ ครับผมเราก็ได้ลงมาถึงชั้นล่างแล้วครับ เพิ่นสิขึ้นไปก็รอมัน ครับ ออกทาง ครับผม ออกมาข้างนอกแล้วครับ โอ้อากาศคนละแบบเลย <laughs> ครับเราจะไปเบิ่งบรรยากาศด้านล่างข้างบึงพลานชัยกันต่อครับ น้ำคืนน่าจะสวยครับมีอุโมงค์ไฟให้พร้อม แต่เราคงสิบ่ได้อยู่ฮอดค่ำปานนั้นครับ ครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศข้างบึงนะครับ ครับมาเบิ่งด้านล่างบึงพลานชัยครับหลังจากเราลงจากหอโหวด บรรยากาศยามแลงครับ คนออกกำลังกายหลาย อากาศเย็นดีครับมันนะ ค่ำแล้วเย็นสบาย ยามแลงก็มีคนมาเที่ยวมาออกกำลังกายหลาย ครับเพิ่นไปก่อนผมแล้วเพิ่นว่าถ้าผมแวะถ่ายรูปเมื่อกี้ อากาศเย็นดีครับกำลังแดดอ่อนกำลังสบายเลย นานๆได้ออกมาเที่ยวครับ นี่ว่างไปธุระมาเลยได้แวะเที่ยวกัน ครับผม ครับผมกลับกันแล้วครับ อันพักผ่อนของเขา ค่ำพอดีครับ ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ พบกับคนพันเลาะอีกเทื่อหน้าสิไปใส่ทั้งคอยเบิ่งกันครับ กดฝากติดตามช่องด้วยนะครับ นี่ครับสวัสดีครับ